คนที่เก่งจริงๆจะคิดกลยุทธ์แม้ในช่วงระยะเวลาที่ยากลำบากและจะมองหาทางออกทั้งๆที่เจอทางตันในขณะที่คนที่ไม่เก่งหรือไม่ประสบความสำเร็จเขาพร้อมที่จะหยุดได้เสมอเมื่อเขาเจอทางตันคนเก่งคือคนที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนความกลัวเป็นความกล้าเปลี่ยนความอ่อนล้าเป็นความเข้มแข็งเปลี่ยนความพ่ายแพ้เป็นการกลับมาสู้ต่อเปลี่ยนข้ออ้างให้เป็นการตัดสินใจและเปลี่ยนข้อผิดพลาดให้เป็นการเรียนรู้ถามตัวเองว่าเราเก่งพอหรือยังคนเก่งบางทีไม่ได้โชคดีเสมอไปคนเก่งบางทีก็ต้องมีความเฮงด้วยแต่สิ่งที่สำคัญเราจะรู้เลยค่ะว่าคนที่เก่งพอจริงๆคือคนที่พร้อมจะไปต่อถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่เก่งมากเลยแปลว่าเรายังไปไม่สุดหรือแปลว่าเรายังไม่พอเพราะคนที่เก่งจริงๆเขาไม่พูดหรอกคนที่มัวแต่พูดบางทีไม่ได้เก่งจริงคนที่เก่งจริงๆคือคนที่ทำจริงๆต่างหากคนที่มัวแต่พูดไม่ได้ทำบางทีก็แค่เข้าใจว่าตัวเองเป็นคนเก่งคนที่เก่งเวลาที่เขาเจอปัญหาเจออุปสรรคเขาจะหาวิธีทำมันจนได้แต่วันนี้คนที่พูดเก่งแต่ไม่ได้ทำเก่งเขาจะหาข้ออ้างที่หลบหลีกมันจนได้คนที่เก่งจริงๆจะคิดกลยุทธ์แม้ในช่วงระยะเวลาที่ยากลำบากและจะมองหาทางออกทั้งๆที่เจอทางตันแต่ในขณะเดียวกันคนที่ยืนอยู่ตรงข้ามคนเก่งที่เขาเข้าใจว่าตัวเองเก่งเขาจะหาข้ออ้างหาคำอธิบายหาสตอรี่ต่างๆมาบอกว่าทำไมเขาทำไม่ได้คนที่เก่งจะมีเหตุผลมากมายมาบอกเราว่าทำไมเหรอเขาถึงจะทำได้ทำไมเขาถึงจะประสบความสำเร็จแล้วทำไมเขาจะไปได้ถึงตรงนั้นในขณะที่คนที่เข้าใจว่าตัวเองเก่งหรือไม่ใช่คนเก่งเขาจะมีเหตุผลมากมายเช่นกันนะมาบอกเราว่าทำไมเขาถึงไปไม่ถึงทำไมไปไม่สำเร็จแล้วคนที่เก่งจะไม่ล้มเลิกง่ายๆถึงแม้ว่าจะท้อแท้ก็ตามเขาจะไปให้สุดทำให้สุดและพยายามอย่างเต็มที่จริงๆบางทีคนเก่งกับคนไม่เก่งนะทำเหมือนกันนั่นแหละเดินมาเหมือนกันเลยท่าเดียวกันเลยแต่คนที่เก่งเขาไม่หยุดในขณะที่คนที่ไม่เก่งหรือไม่ประสบความสำเร็จเขาพร้อมที่จะหยุดได้เสมอเมื่อเขาเจอทางตันวันนี้ถามตัวเองสิว่าทางที่เรากำลังเดินไปถึงแม้ว่ามันตันถึงแม้จะดูเหมือนไม่มีทางเราจะสู้ไหมถ้าเป้าหมายของเราชัดเจนถ้าวันนี้เราอยากจะไปให้ถึงตรงนั้นจริงเราจะไม่มีวันหยุดหรอกถึงแม้มันจะยากแต่เราจะไปถึง
ติดตามเรื่องราวดีๆที่หาไม่ได้จากที่ไหน ต้องพอดแคสต์ ApailuckTan เท่านั้น ฟังต่อได้ที่ SoundCloud Spotify และ Podbean สินเสมอแล้วเจอกัน เอ อภัยลักษณ์